ครับเบิ่งสงกรานต์คลองทวีปีนี้พี่น้อง โอ้ยปกติตอนมื้อผมขายของอ่ะเขาบ่ให้เข้าได้ครับพี่น้อง แต่กลายมามื้อนี้เขาให้เข้าครับพี่น้อง บ่ให้เข้าปั๊บรถก็ติดเลยเด้ครับพี่น้องโอ้ยมื้อผมขายของปีที่แล้วอ่ะบ่ให้รถเข้า พอบ่ให้รถเข้าปั๊บก็ขายของบ่ได้ครับพี่น้องแต่ปีนี้ผมบ่ได้ขายครับพี่น้อง ด้านให้เข้าครับพี่น้องให้เลี้ยวเข้าได้ครับพี่น้อง พอให้เลี้ยวเข้าได้มันก็เต็มแล้วเนาะคน ซื้อของก็ดีขายของก็ดีตัวมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องเสียดายนะผมนึกว่าเขาจะบ่ให้เข้าคือปีที่แล้วผมก็เลยบ่ได้ขายของ แต่กลายเป็นว่าเขาให้เข้าเฉยพุ่นน่ะพี่น้องเขาหลายครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ก็ คลองทวีวัฒนาครับพี่น้องเป็นริมคลอง เป็นริมคลองครับพี่น้องเนี่ย ริมคลองทวี เอ้ยเด็กหน่อยนั่งเต็มรถเลยพี่น้อง นี่บรรยากาศ เพิ่นบ่ให้เขาแล้วบ่อ๋อเพิ่นบ่ให้เขาได้เลยไหลออกแล้ว คงสิเพิ่งมานะไหลออกอย่างไรผมก็สิเข้าแล้วบ้านผมเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เข้าบ้านผมก็เข้า อ๋อ เขาไล่ออกแล้วครับพี่น้อง เขาบ่ให้เข้าแล้ว ผมก็ต้องเข้า นี่ครับพี่น้องลิฟต์ เนี่ยทั้งเนี่ยทั้งที่ผมขายของนะมันบ่ค่อยได้เข้าดอกครับพี่น้อง บ่ค่อยได้เข้าหลายหรอก เขาก็ ไล่ออกแล้วพี่น้องบ่ให้เข้าแล้วนี่นะปีที่แล้วก็จังซี่แล้วครับพี่น้องพอมาถึงนี่เขาก็บ่ให้เข้าพอบ่ให้เข้าปั๊บคนก็ บ่ได้บ่มาซื้อของแถวนี้นะครับพี่น้อง คนก็เลยบ่ได้ซื้อของ คักนะครับเสียงตึงตังตึงตังตึงตังนี่ โอ้ยผมก็สิขอเข้าละเข้าบ้านครับพี่น้องประมาณนี้ครับพี่น้องเนี่ยเอามาให้เขาขอเข้ามาได้แล้วครับพี่น้อง เนี่ยปีที่แล้วผมขายของมองนี่ครับพี่น้องขายบ่ใครได้เพราะคนบ่ใครมี แต่ปีนี้เบิ่งเลยครับพี่น้อง สงกรานต์คลองทวี ปีนี้คึกคักแน่อยู่ครับพี่น้อง เนี่ย เริ่มให้ ลูกซื้อไอ้นั่น ซื้อแป้งมาขายอ่ะสิขายดีครับพี่น้อง ขายอย่างอื่นขายบ่ให้ได้แต่ขายแป้งนะขายดี โดนเติบก็สิได้เข้ากลับบ้าน โอ้ยทายบ่ได้ จักสิเป็นหยังมาเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ยเขาเปิดเพลงนี่พี่น้อง เปียก รถเปียกโมเมนต์คนเปียกนะครับพี่น้องรถเปียก นี่แหละครับพี่น้องโอ้ปีนี้คือคักอีหลีครับพี่น้อง ปีที่แล้วเนี่ยโอ้ยผมขายของแทบสิบ่ได้ เลยล่ะขาดทุนนะปีที่แล้วครับพี่น้องลงทุนมา 2,000 กว่าบาท ขายได้700เข้าใจว่าของเหลือครับพี่น้องแต่ของเหลือนั่นกันก็บ่เฮาก็อยากขายมากกว่าครับพี่น้อง อยากขายได้เงินมากกว่าบ่ได้คิดที่แบบว่าจังซี่นะพี่น้องเนาะ บ่ได้คิดแบบว่าสิอยากแบบเก็บไว้อยากสิขายให้หมด นี่แหละครับพี่น้อง สงกรานต์ปีแรก เอ้ย มือแรก ของวันที่13ในมื้อนี้ รถหยังเนาะ รถกทมไหลมาจากไสครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเบิ่งบรรยากาศไปนะพี่น้องเนาะ คนขายของหลายครับพี่น้องคนขายของหลายเพราะคนขายของหลายแล้วก็ ค่อยมีคนกินเนาะ คนส่วนมากก็ เอามาพร้อม อยู่ในรถกิน บอกง่ายๆเดี๋ยวนี้มันเซเว่นมันหลายครับพี่น้องพอเซเว่นมันหลายก็ซื้อของในเซเว่นนะครับพี่น้องซื้อของในเซเว่นมากิน มันก็เลยกลายเป็นว่าบ่เท่าใดครับพี่น้องก็เลยขายก็สิบ่ค่อยได้เนี่ยสังเกตครับพี่น้องคนขายนี่สินั่งซื่อๆบ่ค่อยได้ขายดอก บ่ค่อยได้ขายดอกส่วนมากสิบ่ค่อยได้ขายดอก มีแต่เนี่ยล่ะ โอ้ยคันเปิดเนี่ยมีแต่เพลงลิขสิทธิ์ครับพี่น้องมีแต่ลิขสิทธิ์ทั้งนั้นเลย เนี่ยพระพี่น้อง นี่ละแต่มีแต่คือ เบิ่งบ่เป็นดอก ใส่เก็บไว้แล้วก็นั่นอย่างเดียวพระก็ได้ เบิ่งสาวมื้อนี้บ่มีสาวแบบว่าเต้นแบบสุดๆนะพี่น้อง มีแต่แบบ คนที่แบบว่า จั่งใดอะ รถเต็มๆ นอนเต็มชิวน้ำเนี่ยมันน้ำคลองครับพี่น้อง ปัญหามันน้ำคลอง โอ้ยสาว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 พาไปแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเวลาสาวพอได้มันติดนะพี่น้องโอ้ยนี่ก็บ่น่าใส่เนาะพี่น้องเนาะใส่เสื้อใส่แล้วก็กางเกงมันบ่คือ บ่ทายเล่าดอก คนเสื้อเหลืองเนี่ยนะ เสื้อเหลือง ข้างบนบ่เป็นหยังครับพี่น้องโอเค คือดอก บรรยากาศเต็มไปหมด แล่นรถก็ พี่น้องเอ้ยได้สามรอบมันเงียบมันเวลาเฮาได้คนนี่ มันกลายเป็นว่าเอ้ยเวลาเฮาได้ของแล้วอ่ะกลายเป็นว่าคนอื่นไปพุ่นไปนี่เฮาก็รับบ่ได้ต้องเอาไปส่งเจ้าที่เฮาอื่นก่อนอื่นอยู่ของอยู่ในรถก่อนสิพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้ไปส่งไผเลยได้เจ้าพอส่งเรียบร้อยแล้วกลายเป็นว่าบ่มีคนอื่นพี่น้อง โอ้ย เห็นหมู่ไปตามอีหลาอยู่พุ่นน่ะสารคามพุ่นน่ะพี่น้อง เห็นหมู่ขับรถไปพอฮักทั้งหลายแลไปตามอีหลาอุ๋งอิ๋งอยู่สารคามพุ่น ผมก็บ่ได้ไปดอก แต่มื้อนี้ผมก็เห็นพวกเด็ก เทคโนครับพี่น้อง ดักมอไซค์คันหนึ่งเด็กวัยรุ่นคือกันล่ะ มันขับมากันว่า ตอนแรกอะวัยรุ่นพวกนั้นก็บ่ฮู้เนาะ ยกมือขอโทษนึกว่าเขากิ๊กหยังที่ไหนได้จอดกิ๊กก็คือพวกนักเลงนี่แหละครับพี่น้องไอ้สามคน ผมว่าสิจอดเบิ่งก็จอดบ่ได้มันกลางถนนเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ สงสารอยู่เด็กน้อยสามสองคน นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศ เดี๋ยวนี้มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆครับมาอยู่ข้างๆแถวหมู่บ้านผมเนี่ย มีแต่หลังใหญ่ๆราคา20 ล้านขึ้นสิโอ้ยคัก จังแม่นคักจังแม่นแน่พี่น้อง เนี่ย ไปหน่อยนึงก็ถึงหมู่บ้านผมแล้ว หมู่บ้านนี่เขาขึ้นหลังเนาะนะ หมู่บ้านผมก็เก่าแก่แล้วล่ะตั้งบอกง่ายๆอะ30กว่าปีแล้วพี่น้อง ป๊าดเบิ่งสาวๆ เนี่ยช่วงนี้แหละครับพี่น้องนี่มันบอกคือคืนว่าเนี่ยช่วงนี้แหละช่วงข้างหน้าเนี่ยช่วง ข้างหน้าแถวนี้ที่ผม ขายของอ่ะ มันบอกคือคืน จังใดก็ฝากเบิ่งฝากติดตามในเด้อครับพี่น้องแท็กซี่หลงทาง Channel คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ